เสียงดนตรีกับมีกองเป็นทำนองวาดขอนแก่น ขอเสนอแฟนๆผู้ที่มานางหลอมนะขอน้อมมาสการ แฟนๆหลายหมู่บ้าน ล้วนแต่รสนิยมสูงซอยพยุงวงการให้อยู่ยงคงที่ ซอยป่านี้อาลีเอือแฟนๆเคยเสริมทรงพวกลูกหลานขอจะลงเอานิทานเก่าไว้บ่มีให้เสื่อมสลาย อีสานนครศิลป์ยกทีมงานออกจากค่ายมาลำกล่อมให้ใครเหงา เอาเสียงเพลงเสียงลำนำทวีบ่มีอัน คอยฟังกันไปจนแจ้งการแสดงบ่ทันผ่าน คอยติดตามผลงานพวกลูกหลานมาลาบใส สถาทานอย่าด่วนลาย เด้อแฟน เด้อ พี่น้องเอ้ย เศรษฐีเนตรภาเนี่ยคือนามของฉัน ซึ่งผัวของดิฉันน่ะตายจากหลายปีแล้ว นี่พี่สมัยน้องลา
จ่าเอื้อย
ตอนนี้นะพ่อแม่เขาก็ล่มหายตายจากไปตะโดนแล้ว ตอนเนี้ยเอื้อยนะก็ได้รับคนการคนงานมาทำงานอยู่ในบ้านของเขานั่นก็คือ
บักบุญธรรม
อืม
ตอนนี้เนี่ยบักบุญธรรมมันกำลังสลอนสแลนสายตา มามองกำไรได้เอื้อย
นั่น เย่เบิ้งบ่มีผิดเลยทีเดียวเชียว
จังสั่นแล้ว
บอกบุญธรรมเนี่ยมันไฟสูง มันแอบไปมักอยู่กับลูกกำไลของฉันบ่ได้การแล้วนี่ พี่สมัย
เจ๊เสียจังไหน
เห็นที่เอื้อยเนี่ยจะปล่อยเอาไว้บ่ได้แล้วล่ะ พอดีเลย เอื้อยน่ะมีแผน
แผน
เอื้อยเนี่ยสิเฮ็ดบุญหาพ่อกับแม่ที่ล่มหายตายจากไปตะโดนแล้ว ก็เลยมีความคิดว่า สิตั้งกองบวชขึ้นจักกองหนึ่ง แล้วก็ สิเอาบักบุญธรรมนั่นนะมาบวชซะเด้
อ๋อ บอกอยู่นี่ใหญ่ว่างแผนจะให้บักบุญทำบวช
บวชเพื่อเอาหน้าจังไดละน้องและอีกอย่างหนึ่งเอื้อยน่ะบ่มีลูกชายมีแต่กำไลน่ะเป็นลูกสาวก็เลย ยิงปืนนัดเดียวได้
นกสองตัวค่ะ
หลังจากงานบวชแล้วแล้วเนี่ยเอื้อยจะสิกำจัดบอกบุญธรรมให้มันออกจากคฤหาสน์ของเอื้อยเข้าใจบ่
ตัวหล่อมันไว้สักก้อนใหญ่
ว่าแต่ตอนเนี่ยเจ้ามันหายหัวไปใส่ดอกบุญธรรมมาหาแม่ด้วยลูก ต่อแล้วไว้ต่อแล้วไว้
ที่สุดเอง
คุณนายครับ
อ้าว
ผมบุญธรรมสวัสดีคุณนายทั้งสองครับ
อืมนี่บุญธรรมเวียกการในสวนน่ะแล้วเบิดละบอ
เรื่องกันในสวน